ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวัลลภ ว่องจิตต์วุฒิไกรครับ
สิ่งที่วันนี้ที่จะเจอนะครับที่เราจะสามารถที่ผมจะ deliver ไปให้ก็จะมีอันแรกก็คือข้อคิดในการริเริ่มต้นทำธุรกิจ อันที่สองข้อคิดในการบริหารการเงิน ข้อสุดท้าย ข้อคิดในการรักษาและขยายกิจการ สังเกตไหมพวกน้องเวลาทำธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา สิ่งแรกที่น้องจะได้รับคือการตอบรับที่ดี ทุกธุรกิจถ้าสมมติว่าพอติดตลาดได้เนี่ยมันจะโตค่อนข้างเร็วมากในช่วงต้นๆ เพราะว่าแรกๆเนี่ยธุรกิจที่เริ่มต้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกของใหม่ คนอยากลอง เพราะฉะนั้นราคาประมาณเนี่ยคนลอง แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าความยั่งยืนก็คือประสบการณ์หรือ experience ที่เขาได้จากสิ่งที่เขาได้รับบริการมันคุ้มตังค์หรือเปล่า โดยปกติพวกนี้นะครับ พวกสตาร์ทอัพเริ่มต้นเป็นเป็นง่ายๆเลย เข้าถึงแบงค์ไม่ได้ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะมาจากการที่เหมือนกับว่าไปทำธุรกิจพอได้มีเงินกำไรหนึ่งเพราะฉะนั้นกำไรที่เห็นก็เลยไปกู้มาได้ พอกู้ดอกเบี้ยแขกมาก็พอไหว แต่ช่วงนั้นน่ะจะต้อง convert มาเป็นแบงค์ให้ได้ภายในโอกาสให้เร็วที่สุด ถ้า convert ไม่ทัน bye bye เลย สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าในมุมของการทำหรือ research ที่เราเจอเนี่ยก็คือว่าลูกค้าที่ประกอบธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยมักจะถูกหลอกตอนต้น สิ่งต่อไปที่เขาลืมกันก็คือเรื่องของทำด้วยความรัก รักอย่างเดียวที่จะทำแต่ลืมมองว่าไอ้สิ่งที่ทำเรา turn เป็นเงินได้หรือเปล่า สิ่งที่จะต้องแนะนำก็คือจะต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้เป็นลักษณะของแผนที่มี นะครับ เราเรียกว่าแผนธุรกิจ บอกว่าเราจะทำยังไงทำแบบไหนบ้าง เพื่อที่จะก่อให้เกิดในสิ่งที่เราจะทำนะครับ สิ่งอย่างสมมติว่าเอาง่ายๆอย่างแผนธุรกิจของกสิกรไทย คือไม่เจ๊งเรื่องจริง เขียนเลย แปลทุกอย่างแปลว่าทำอะไรก็ได้ที่ไม่เจ๊ง แล้วขายของให้ได้ เพราะว่าไม่เจ๊งปุ๊บมันก็จะบอกเราว่าเราจะต้องทำอะไรที่ไม่เจ๊งทำอะไรที่ต้องคงทน การทำแผนธุรกิจพวกนี้ต้องมองให้ดี ซึ่งในนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องระวัง หรือถ้าเราคิดเองเราจะทำไงให้มันสามารถ maintain ตัวนี้ได้ไม่ให้ใครก๊อปปี้ได้ เหมือนกันถ้าเราเป็นแบบที่เป็นเจ้าของแล้วเราเติบโตขึ้นเนี่ยพยายามต้องลดและวางมือและใส่คนลงไปให้ได้นะครับไม่งั้นไปไม่ออก SME มักจะถูกหลอกใช้ในตอนต้น คือทำให้ติดแบรนด์ติดตลาด พอถึงวันหนึ่งขึ้นมาเขาก็จะเออทำไมกูไม่ทำเองวะทำไมต้องให้คนนี้มันทำ ทำไมต้องไปแบ่ง ในนามธนาคารกสิกรไทยก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ